สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาเสริมจุดเน้นภาษาอังกฤษนะคะ โดยจะเจอกันกับคุณครูลักษณพรนุ้ยพินหรือคุณครูปุ้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ ครูขอ come back to school นะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาคเรียนที่สองพร้อมกันนะคะ โดยในเดือนนี้นะคะ ครูจะเอางานจากเทอมที่แล้วอะค่ะ เอามาให้นักเรียนทบทวนกันดูนะคะว่าสิ่งที่ครูได้สอนไปเนี่ยนักเรียนยังจำได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทำเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใบงานที่หนึ่งนะคะ ก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวคะอ่ามีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้สระสระของภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวคะอ่าสระของภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ห้า ตัว นั่นก็คือ A E I O U ใช่ไหมคะ ซึ่งครูได้สอนนักเรียนไปในเทอมที่แล้วใช่ไหมคะ แต่งานวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนมาคัด A ถึง Z นะคะ โดยครูมีคำชี้แจงมาให้ว่า ถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ให้นักเรียนเขียนสองบรรทัด ถ้าเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กให้นักเรียนเขียนหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วในแต่ละบรรทัดเนี่ยครูก็กำหนดมาให้เรานะคะ เขียนแค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะต้องเขียนอย่างไรนะคะ นักเรียนนะคะดูใบงานในของตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งครูจะให้เป็นเส้นบรรทัดมาใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูบอกไปว่านักเรียนต้องเขียนทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ให้นักเรียนเขียนสองบรรทัด ถ้าเป็นตัวพิมพ์เล็กให้นักเรียนเขียนหนึ่งบรรทัด และในแต่ละบรรทัดให้นักเรียนเขียนแค่สี่ตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนแบบนี้เลยนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับใบงานเมื่อกี้ที่ครูให้นักเรียนคัด A ถึง Z นะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานชิ้นต่อไปเลยค่ะ about me นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าเกี่ยวกับตัวฉันหรือเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปตัวเอง แล้วเขียนเรื่องราวของตนเองให้ถูกต้อง โดยในกระดาษของนักเรียนครูจะมีวงกลมมาให้นักเรียนใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนวาดรูปตัวเองไปเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็วาดรูปผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็วาดรูปผู้หญิงนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของครูก่อนนะคะอ่ะสมมุติว่าครูวาดของครูเสร็จแล้ว ครูก็ลงสีระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนวาดรูปตัวเองเสร็จแล้ว แล้วก็ด้านล่างครูจะมีประโยคภาษาอังกฤษมาให้นักเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็จะนักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูบรรทัดที่หนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ My name is อ่ะครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่า my name is มีความหมายว่าฉันชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงที่ครูเว้นช่องว่างให้นักเรียนตรงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนใส่ชื่อของตัวเอง แล้วก็นามสกุลของตัวเองนะคะ เด็กหญิงเด็กชายไม่ต้องเขียนนะคะ ถ้านักเรียนสามารถเขียนชื่อและนามสกุลของตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ก็เขียนลงไปนะคะ แต่ถ้านักเรียนเขียนไม่ได้นะคะ ก็เขียน ภาษาไทยมานะคะ แต่ให้นักเรียนเขียนทั้งชื่อจริงแล้วก็นามสกุลนะคะ ต่อไปค่ะไปที่ประโยคที่สองต่อนะคะ My nickname is nickname ตัวนี้แปลว่าชื่อเล่น เพราะฉะนั้นประโยคที่สองให้นักเรียนเขียนอะไรคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเล่นของตัวเองนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเขียน ภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ให้นักเรียนเขียนภาษาไทยมาแล้วกันนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สาม I am แล้วมีช่องว่าง แล้วมีคำว่า years old นะคะ อันนี้ครูให้เราเขียนอายุของนักเรียนนะคะอ่าถ้านักเรียนอายุ เจ็ด ปี นักเรียนก็ใส่ เจ็ด หรือจะใส่ เซเว่น ก็ได้ หรือนักเรียน แปด ปีก็ใส่ แปด หรือใส่ eight ถ้านักเรียน เก้า ปีจะใส่ nine หรือเลขเก้าก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ แต่ให้นักเรียนตอบคำถามมาให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ color นะคะ colors ครูก็สอนไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่ง color แปลว่าสีนะคะ ซึ่งสี ที่เรารู้จักเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะมีกันมากมายหลายสีกันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสีที่เป็นสีพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีประมาณ สิบสอง สีนะคะ ซึ่งเทอมที่แล้วครูสอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่านักเรียนยังสามารถจำสีและคำศัพท์ของสีได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าเมื่อกี้นะคะ ครูแจ้งไปว่าเดี๋ยวเราจะมาทบทวนเรื่องสีกันนะคะ ว่านักเรียนสามารถจำสีแล้วก็คำศัพท์ของสีได้มากน้อยเพียงใดนะคะ เริ่มต้นที่สีแรกค่ะอ่าสีแรกคือสีอะไรคะ สีม่วงหรือภาษาอังกฤษเราอ่านออกเสียงว่า purple นะคะ ต่อไปไปสีที่สองค่ะ เป็นสีชมพู หรือภาษาอังกฤษเราอ่านออกเสียงว่า pink นะคะ ต่อไปสีที่สามสีเหลือง ภาษาอังกฤษ yellow สีที่สี่สีส้ม ภาษาอังกฤษคือ orange สีที่ห้าคือสีขาว ภาษาอังกฤษคือ white สีที่หกคือสีน้ำตาล ภาษาอังกฤษคือ brown นะคะอ่ะผ่านไปแล้วหกสีไหนนักเรียนคนไหนสามารถบอกครูได้ครบทั้งหกสีบ้างคะ อ่า เมื่อกี้นะคะเราก็ผ่านกันไปแล้วหกสีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสีอีกห้าสีที่เหลือกันเลยนะคะ มาดูสีแรกเลยค่ะ คือสีเทาภาษาอังกฤษคือ gray สีแดงภาษาอังกฤษคือ red สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือ blue สีเขียวภาษาอังกฤษคือ green และสีสุดท้ายนะคะก็คือสีดำภาษาอังกฤษคือ black นั่นเองนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะทั้งหมด สิบเอ็ด สีนะคะ ไหนใครสามารถตอบถูกทั้งหมด สิบเอ็ด สีบ้างยกมือขึ้น อ่า เด็กโรงเรียนเรานี่เก่งทุกคนจริงๆเลยค่ะ ครูตบมือให้เลยค่ะ อ่ะเมื่อกี้นะคะ เมื่อนักเรียน เรียนรู้เรื่องสีกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆช่วยคุณหมีโยงเส้นจับคู่สีเหล่านี้ แล้วระบายสีให้ตรงกับชื่อสีนะคะ โดยรูปที่เป็นแครอทนะคะ ครูก็จะมีความหมายมาให้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนจับคู่กันให้ถูกต้องนะคะ และก็ให้นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ สีแรกคือสีอะไรคะ สีแรกคือสีเขียว ใช่ไหมคะ นักเรียนก็หาเลยค่ะว่าสีเขียวจะต้องตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำไหนนะคะ นั่นก็คือคำว่า green ใช่ไหมคะอ่ะเมื่อเจอแล้วนักเรียนก็โยงเส้นไปเลยค่ะ โยงเส้นได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นผลส้มตรงนี้ค่ะ ก็ให้นักเรียนระบายสีอะไรคะ ให้นักเรียนระบายสีเขียวไปนะคะ อ่า ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า เหลืองนะคะ ก็ให้นักเรียนมาหาเลยค่ะว่า สีเหลืองเนี่ยภาษาอังกฤษตรงกับคำไหนนะคะ นั่นก็คือตรงกับคำว่า yellow ใช่ไหมคะ นักเรียนก็โยงเส้นมาเลยค่ะ นักเรียนโยงเส้นมาเลยนะคะ แล้วก็ในผลส้มตรงนี้ก็ให้นักเรียนระบายสี เหลืองนั่นเองนะคะ อาสีถัดไปนะคะ นักเรียนคงทำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าคุณครูคะและในส่วนที่เป็นแครอทตรงนี้ค่ะ สามารถระบายได้ไหม นักเรียนสามารถระบายได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานใบสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้ถูกต้องตามที่กำหนดให้นะคะ โดยรูปภาพครูจะมีรูปภาพสิงโตมาให้นักเรียนใช่ไหมคะ สิงโตภาษาอังกฤษออกเสียงว่า lion นะคะ โดยในรูปสิงโตนี้ค่ะ ครูจะมีตัวเลขมาให้นะคะ มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหกนะคะ โดยแต่ละเลขเนี่ยครูจะกำหนดสีมาให้นักเรียนนะคะ ถ้าเป็นสี เลขหนึ่งก็ให้นักเรียนระบายสีเหลือง ถ้าเป็นเลขสองให้นักเรียนระบายสีส้ม ถ้าเป็นเลขสามให้นักเรียนระบายสีแดง ถ้าเป็นเลขสี่ให้นักเรียนระบายสีน้ำตาล ถ้าเป็นเลขห้าให้นักเรียนระบายสีชมพู และถ้าเป็นเลขหกให้นักเรียนระบายสีเขียวนะคะ ขอความกรุณาจากนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ว่าให้นักเรียนระบายสีให้ตรงกัน แล้วก็ระบายสีมาให้ทั่วทั้งตัวสิงโตนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มีคะแนนเก็บกันเยอะๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำเพียงเท่านี้นะคะ